มาซักผ้า ไม่มีผ้าใส่แล้วจ้า ซักอบแห้งเนาะ ที่แบบหยอดเหรียญเนาะ อยู่ที่พัทยานะคะ ข้าวแล้วอิ่มมาก ของข้อยก็จะเป็นแบบนี้ ซักใส่เครื่องนี้ เหลืออีก 16 นาที ปั่นเลย อีก 16 นาทีจ้า แล้วเราก็มาปั่นใส่เครื่องเล็ก เพราะว่ามันในโรงแรมมันบ่มีแบบรับซักแม่นเจ้า ข้อยก็เลยต้อง นั่นล่ะ ย่างมาซักก็เมื่อยอยู่ ย่างไกลเติบอยู่ เมื่อยก็เลย โอ๊ย มันยากเนาะ ซั่นดอก มันต้องซักอะ เพราะผ้ามันเหม็นอับค่ะ อีก 10 กว่านาที แล้วมาปั่นอีก 25 นาทีค่ะ